มันคืออีหยังนะครับ มาเบิ่งเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บ อู้ ได้เว้ย หน่วยบักใหญ่เลยนี่ เห็ดเผาะครับ นี่ครับ สอง อุ้ย แตกเว้ย ตัวน้อยเอาอยู่บ่วะ นี่ เห็ดเผาะเลยครับเด้อ นี่ <coughs> ได้แล้ว
เห็ดพ่นเห็ดเบื่อเต็ม
บัดนี้มาเบิ่งตัวนี้อีก
ได้เลย
นี่ข้างๆ กันนี่
เออ หัวด้วย เออ ไก่ไอ้
นี่
หัวด้วย
นี่
ไว้เบิ่งเด้อเหรอ ดัวกับเน่โซะ
โซะ โอ้ นี่ได้หัวเสือมันเนาะ เขาก็ตายหมดแล้ว นี่ นี่ นี่
เออ เออ ไก่ เออ ไก่ดอกไม้ เขาจะไอ้หลอกนี่ นี่ไอ้ไม้ด้วย
เอามือ
เออ ไก่หลอกดอก
มือเลี้ยงผีบ่แม่น
นี่
เลี้ยงผีดิ
มาเห็ดเผาะเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ นี่ ได้หลายหน่วยแล้วนี่ พี่ หายากปานหยัง โอ้ ไหนๆ นี่ โอ้ มันยังน้อยอยู่ตัวนี้ แตกหมดแล้วเว้ย ย่างหาอีกครับ หายากคัก
เดี๋ยวค่ะ ไป เออ เด้อค่ะ ของเด้อ เด้อ ขวดเด้อค่ะ ของเด้อ โอ้ย เด้อ ของหนักนี่
อ๋อ อ่ะ ไอ้พุ่นนะ
เดี๋ยวไปศาลานี่ ข้ามไปเถอะ
มาเด้อผู้ใด หาเห็ดเผาะเด้อ อู้ หลายแฮง ชั่วโมงละโต
ใส่สดเลยบ่
ใส่สดเลยแล้ว ใส่แล้วมันอยู่จังไดล่ะ นี่ เบิกต่อสั่งเลย ฮะ ยัง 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 อย่าบอกเจ้าของนาเขาเด้อ เหยียบเขาเขานี่ เออ มึงนึงมันคืออันวะ มันคือดินมันแตกอยู่เด้ ไปใส่เบิดบ่ เอาแถวไหนแถวนี้ป่ะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมา มาเด้อ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เด้อ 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 ใส่เบิ่ง มันกะเหี่ย ใส่นี่วะ นี่มันเป็นจังซี่ โอ้ หายากคัก นี่ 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 มันเป็นปุ่นๆ สิเด้อ เอามีดลงไปปึ๊บ ใส่ล่ะ นี่ ได้แล้ว นี่ นี่ครับ เห็ดเผาะ นี่ ตัวน้อย คือได้ลูกเดียววะ หมดแล้วตอนนี้ นี่
โคโล โคโล
นี่ หาจังซี่ละ หาป่าเขา เขาอย่าไปให้ อย่าไปบอกเขาด้วย นี่ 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 ส่งบ่นี่ โอ้ย บ่แม่นตัวนี้ โอ้ย มันเนื้อตัวนี้
มันลุกมา ลุกมา เอา
มันต้องแตก ถ้าสิได้แต่ละลูกนี่ คักเติบอยู่ โอ้ย เดี๋ยวฮอยเขาหาอยู่เนาะเว้ย มันยังอุดมสมบูรณ์อยู่ เดี๋ยว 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 ใกล้สิพ้อละ ใส่ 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 นี่ นี่ ใส่ เออ
ดอกบักงามนึง
ใส่ เออ
นี่ นี่เนอะ
โอ้ นี่มันเป็นจังซี่บ่
เออ
โอ้ย ได้สิได้กินคนบ่เคยหานี่ หนึ่ง นี่ หนึ่งดอก เออ ฮะ เออ เออ เอาไว้นะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป นี่สองดอกแล้วครับนี่ นี่ หาอยู่อันป่าแถวหน้า แถวบ้านสะโมงนี่แหละ อย่าว่าแฮง เจ้าของก็ใช่ ใส่ ใส่ตั้งคน เออ ม่วงเหรอ ใส่ ใส่ตรงไหน
นั่นมัน
โอ้ มันเป็นจังซี่บ่
ก็เลยต้องใส่ฟอง
นี่เด้อครับนี่ มันเป็นจังซี่นี่ มันแตกขึ้นมาจังซี่ นี่ครับ นี่ เมื่อวานเขาได้เป็นคู่ถังเลย นี่นะครับ นี่ เห็ดเผาะ นี่ โอ้ มันกำลังมีลูกน้อยๆ ตัวนี้เนาะ
เออ กำลังน้อยๆ เอา
โอ้ มีเสืออยู่ตัว อ๋อ นี่ นี่ นี่
ได้ตัวเฒ่านะดิ นี่แหละ ไอ้พิมพ์เนี่ย
นี่ นี่ครับ เห็ดเผาะ หาพอได้กินอยู่ แต่เมื่อวานเขาก็พอได้ค่ากับข้าวอยู่ นี่ นี่ ตัวใหญ่นี่ โอ้ อยู่ข้างกันเลย ตัวใหญ่ พี่ พี่ นี่ครับพี่ โอ้ หาม่วนขนาดเด้อ นี่
โอ้ ตัวน้อยวะ
นี่ เออ เมื่อวานเพิ่นเอาบ่หมด เพิ่นว่ามาเอาต้นม่วง เพิ่นว่า อันพิกัดบ้านสะโมงนะครับเด้อ นี่ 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 อีก นี่ อู้ย นี่ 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 เห็นบ่นี่ มันอันนั้น นี่ มันแตกขึ้นมานี่ นี่ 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 มันแตกขึ้นมานั่น นี่ แตกขึ้นมาแล้วครับ นี่ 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 อู้ย มันแตกขึ้นมานี่ นี่ นี่ เนาะ นี่ นี่ครับ สองหัวเลย เฮ้ย สองอัน สอง สอง นี่ นี่ครับ โอ้ มันอยู่ติดกันเลยเด้นี่ สามหัวพุ้น นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะบ้านเฮานะครับเด้อ โอ้ย คุณ เอาอันนั้นมาใส่นั่นนี่ แซวเลย ฮะ
ไปเขาข่อย เขาข่อยเนาะ
นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ แม่นอีกเลย นี่ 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 มันอยู่ติดกันนี่เหรอ นี่
อันนี้นี่ กำลังแตก
เออ นั่นก็แม่นนั่น โอ้ ข่อยแนมออกแล้วว่าตามันเป็นจังได
นั่น นั่น นั่น
นี่ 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 มันเป็นซี่ ตามันแตกออกซี่
นี่ โอ้ คือสิใหญ่เนาะนี่เนาะ
นี่
กบไง กบไง โอ้ นี่อีก กำลังแตกเสีย หนึ่ง สอง
เออ นี่ ไอ้กูละด้วย
สี่ นี่แม่นหมด
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ววันนี้
ก็ไปสอนว่าไปสอน เออ เดี๋ยวนะ เกิดบัดนี้เขาได้ยินบ่เนาะ
พี่ ลูกใหญ่
สมัยก่อนมันแตกใหญ่กว่านี้เด้
สมัยก่อนแม่ก็สิบ่ว่าแขได้ว่าแข
ขึ้นหน่อย
อันนี้ นี่ นี่ ลูกใหญ่คุณ
ว่าตัวคนตายตัวได้บ่หาเห็ด
มันอยู่จังซี่นี่เอง
คนหาเห็ด คนหาเห็ด เห็ดมาไปนำ เห็ดบ่เนาะ ว่าไปสอน
เอา ถ้ามันโผล่ขึ้นมาขาวๆ เนาะ โอ้ย ย่างจนวุ่น ย่างจนบ่เห็นบ่เทื่อ นี่ นี่ นี่
มันต้องกินบ่อยเลย เพราะว่าสาวเห็ดก่อน เออ
ใส่ ใส่ขึ้น
คนว่าซะ
โอ้ นี่หน่วยใหญ่ตัวนี้ หน่วยใหญ่ตัวนี้
โอ้ สักเลย อ๋อ ไปหน่อย ถมไว้คือเก่า
อย่ามันถืก นี่ครับ
ไปเคลียร์ไข่ออกมา
แถวเลย คือจะถือเลยค่ะเนาะ
เพราะว่าเอาบ่หมด เราจะบอกอยู่นี่ ไปเอาดิ
เออ มีคนสั่งมาแล้ว 2 โล เออ เดี๋ยวเอาให้เด้อ โอ้ หน่วยใหญ่เด้อนี่คนนี้ เห็ดเผาะเคอรี่เด้อ นี่ อ่ะ โอเค ส่ำนี้ก่อน